ตอนที่ 1พวกคุณเคยฝันแปลกๆกันบ้างไหม สัตว์อสูรขนาดมหึมาบังทั้งฟ้าทั้งแผ่นดินแต่ฉันกลับรู้สึกเข้าใจมันได้ เหมือนมันคือตัวฉันเองและฉันก็คือมัน นับจากนี้ มนุษย์ทั้งโลกจะเคารพฉันดั่งเทพ ข่าวค่ำนี้ขอรายงานสวนสัตว์ป่าเมืองหนิงซีเจอเหตุการณ์งูเหลือมยาวกว่า100 เมตรบุกโจมตีเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2224 นักวิชาการยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นงูชนิดใด มีพลเมืองใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายไว้ได้สัตว์อสูรรูปร่างคล้ายวาฬปรากฏตัวอยู่เหนือเมืองหนิงทางตอนเหนือทำให้เกิดความโกลาหลช่วงนี้มีอาชญากรระดับชาติหลบหนีมาอยู่ที่เมืองหนิงอีกด้วยนี่ไม่ใช่ตัวฉันเหรอ เกิดอะไรขึ้น ฉันกลายเป็นไอตัวนี้ได้ยังไงเนี่ย ฉันชื่อเฉินชูเป็นนักศึกษาปี 2 มหาวิทยาลัยหนิง เพราะไม่ชอบชีวิตหอพักเลยเช่าบ้านอยู่ข้างนอก ฉันชอบเลี้ยงสัตว์เลือดเย็นสีสันสดใสของพวกมันทำให้ฉันหลงไหล วันนี้ร้านขายสัตว์มีสัตว์เลี้ยงแปลกๆเข้ามาใหม่ ฉันก็เลยเลือกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำตัวนี้มา เจ้าตัวนี้มันอารมณ์ดีนะ แต่ไม่คิดว่าเพิ่งปล่อยมันออกมาก็เกิดเรื่องซะแล้ว กลับมาที่ปัจจุบัน สติฟื้นคืน เกิดอะไรขึ้นฉันควบคุมร่างกายของมันได้งั้นเหรอ รู้สึกเหมือนกับการควบคุมมือซ้ายและมือขวาเลยแฮะ นี่มันคือนิ้วทองคำของฉันงั้นเหรอ ในฐานะตัวเอกบทบาทของฉันก็เลยปิดบังต่อไปไม่ได้แล้วสินะ แต่มันทำอะไรได้บ้างนะตัวตนที่เป็นกิ้งก่าเนี่ยพลิกคว่ำไลฟ์สดกิ้งก่าของฉันมีจิตวิญญาณ หรือว่าไปทะเลหาหอยเป๋าฮื้อหรือปิงขาย แน่ละฉันไม่มีดวงเป็นพระเอกหรอก นิ้วทองคำของคนอื่นถูกกำหนดให้เป็นวายร้ายแห่งโชคชะตา หรือไม่ก็กลายเป็นต้นไม้ที่สามารถวิวัฒนาการเป็นเทพแห่งจักรวาลได้ แต่ฉันมีแค่กิ้งก่าตัวเล็กๆตัวเดียว หิวจังเลยนี่ฉันหมดสติไปทั้งวันเลยสินะ ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้มันกินอะไรเป็นอาหาร ถ้าเป็นกิ้งก่าก็น่าจะกินเนื้อได้สินะ แน่ล่ะเป็นกิ้งก่าเหมือนกันกิ้งก่าทะเลก็ต้องกินเนื้อได้เหมือนกัน ร่างแยกของคุณได้รับค่าวิวัฒนาการ 5 คะแนนความแข็งแกร่งของคุณบวก 0.5 นี่มันชื่อตัวละครเฉินชูระดับ 0 ความแข็งแกร่ง 8.5 พลังจิต 12 พรสวรรค์ควบคุมจิตใจ คุณสมบัติ พลังภายนอกขั้นต่ำค่าประสบการณ์ 0/1000 จิตสัมผัสขั้นต้นค่าประสบการณ์ 0/1000 ทักษะฝ่ามือ 8 ทิศขั้นต้นค่าประสบการณ์ 48/100 เหยียบย่ำเมฆาขั้นต้นค่าประสบการณ์ 66/100 กระโดดเตะขั้นต้นค่าประสบการณ์ 39/100 ร่างแยกกิ้งก่าทะเล วิวัฒนาการ0ครั้ง คะแนนวิวัฒนาการ 5/200 นี่มันนิ้วทองคำของฉันงั้นเหรอ ทักษะฝ่ามือ8ทิศขั้นต้นค่าประสบการณ์ 48/100 เหยียบย่ำเมคาขั้นต้นค่าประสบการณ์ 66/100 กระโดดเตะขั้นต้นค่าประสบการณ์ 39/100 ร่างแยกกิ้งก่าทะเล วิวัฒนาการ0ครั้ง คะแนนวิวัฒนาการ 5/200 ฝึกหมัดแต่ไม่ฝึกฝนพอแก่ตัวก็ไร้ประโยชน์ รากฐานอยู่ที่เท้าเริ่มต้นที่ขาควบคุมเอว รวมพลังร้อยกระดูกเข้าไว้ที่ปลายนิ้ว พ่อครับผมเหนื่อยมากแล้ว ยืนเสาเสร็จแล้ววิ่งต่อไม่ได้หรอครับ ไม่ได้ คนที่ท้อกลางคันคือคนขี้ขลาด ผมไม่อยากเป็นคนขี้ขลาด เร็วเข้าเร็วกว่านี้อีก ลุกขึ้นเองซะถ้าอยู่ข้างนอกล้มลงไม่มีใครมาช่วยหรอกนะ1 สัปดาห์ต่อมา นี่คือเงินเก็บทั้งหมดของครอบครัว พ่อต้องไปที่ห่างไกล ต่อจากนี้ไปลูกต้องเลือกเส้นทางของตัวเองแล้วล่ะจำไว้ให้ดีห้ามหยุดฝึกทักษะเด็ดขาด จนกว่าลูกจะแข็งแกร่งพอลูกถึงจะเห็นอีกด้านหนึ่งของโลกได้พ่อครับต่อไปผมจะหาพ่อได้ยังไงล่ะครับ จนกว่าลูกจะถึงระดับปรมาจารย์แต่บางทีพ่ออาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ ไม่รู้ตัวเลยว่าผ่านไป10 ปีแล้ว อึก เจ้าตัวเล็กนี่กินเร็วชะมัด เหมือนมันจะตัวใหญ่กว่าเดิมนะ ชื่อตัวละครเฉินชูระดับ0ความแข็งแกร่ง 10 พลังจิต 12 พรสวรรค์ควบคุมจิตใจ คุณสมบัติพลังภายนอก ขั้นต้นค่าประสบการณ์ 0/1000 จิตสัมผัสขั้นต้นค่าประสบการณ์ 0/1000 ทักษะฝ่ามือ 8 ทิศขั้นต้นค่าประสบการณ์ 48/100 เหยียบย่ำเมคาขั้นต้นค่าประสบการณ์ 66/100 กระโดดเตะขั้นต้นค่าประสบการณ์ 39/100 ร่างแยกกิ้งก่าทะเล วิวัฒนาการ 0 ครั้ง คะแนนวิวัฒนาการ 15/200 กินอิ่มก็ได้คะแนนวิวัฒนาการมา 15 คะแนนแล้ว ก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยมีรูปร่างดีขนาดนี้นี่ คะแนนวิวัฒนาการที่กิ้งก่าทะเลได้รับกลับมาส่งผลกับร่างกายของฉันด้วยเหรอเนี่ย ถ้าสะสมคะแนนวิวัฒนาการได้เพียงพอก็สามารถวิวัฒนาการครั้งแรกได้สินะ บางทีมันอาจเติบโตเป็นสัตว์อสูรในฝันของฉัน แล้วฉันก็จะกลายเป็นจอมยุทธตัวจริง ตอนที่2ตลาดเท่าแก่เนื้อวัวติดมัน10 กิโลกรัมไม่เอาติดกระดูกนะครับ เนื้อหมูไม่ติดมัน20 กิโลกรัมไม่เอาติดกระดูกเหมือนกันครับ เรียบร้อยแล้ว เธอจะจ่ายเงินสดหรือสแกนจ่ายดีล่ะ สแกนจ่ายครับ เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะ เยอะๆเลย ฉันจะได้ก้าวไปไกลๆกับการเป็นจอมยุทธยิ่งขึ้น ในความรู้สึกของกิ้งก่า รสชาติของหมูดูเหมือนจะไม่ดีเท่าเนื้อวัวแฮะ เนื้อวัวโรยยี่หร่าน้อยไปหน่อย คราวหน้าต้องโรยเยอะกว่านี้แล้วสิ ห้องฝึกยุทธ ด้วยความพยายามในการฝึกฝนของคุณค่าประสบการณ์ฝ่ามือ8ทิศบวก5ร่างกายแข็งแกร่งขึ้นทำให้ความเร็วในการฝึกฝนเร็วมากกว่าเดิม 2 วันต่อมา ความรู้สึกที่ว่าแค่พยายามฝึกฝนก็จะแข็งแกร่งขึ้นมันดีจริงๆเลยแฮะ ฮึบ ชื่อตัวละครเฉินชู ระดับ0ความแข็งแกร่ง 28 พลังจิต 16 พรสวรรค์ควบคุมจิตใจ คุณสมบัติ พลังภายนอกขั้นต้น ค่าประสบการณ์ 10/1000 จิตสัมผัส ขั้นต้น ค่าประสบการณ์ 10/1000 ทักษะ ฝ่ามือ 8 ทิศ ขั้นต้น ค่าประสบการณ์ 48/100 เหยียบย่ำเมคาขั้นกลาง ค่าประสบการณ์ 66/100 กระโดดเตะขั้นต้น ค่าประสบการณ์ 39/100 ร่างแยกกิ้งก่าทะเล วิวัฒนาการ0ครั้ง คะแนนวิวัฒนาการ 195/200 ถ้าพูดถึงระดับการฝึกยุทธโบราณ ตอนนี้ฉันน่าจะอยู่ถึงจุดสูงสุดของระดับแสงแล้ว ระดับการฝึกยุทธโบราณแบ่งเป็นระดับแสง ระดับมืด และระดับเปลี่ยนแปลง จุดสูงสุดของระดับแสงคือยอดฝีมือในยุคนี้สามารถต่อสู้กับ10คนได้พร้อมกันเลยล่ะ ระดับมืดก็สามารถเป็นยอดฝีมือระดับหนึ่งได้ สามารถต่อสู้กับ100คนได้พร้อมกัน โดยปกติแล้วจะซ่อนตัวอยู่ในตระกูลโบราณ ระดับเปลี่ยนแปลงสามารถต่อสู้กับหลายร้อยคนได้พร้อมกัน พวกเขาคือจอมยุทธที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ซึ่งหายากมากในยุคนี้ ส่วนเหนือระดับเปลี่ยนแปลงคือเทพไม่เสื่อมคลาย ซึ่งมีการบันทึกไว้ในตำราเท่านั้น พ่อเคยไปถึงระดับมืดมาแล้วชั่วคราว ส่วนตอนนี้พ่อเก่งมากเลย พ่อก็มาจากตระกูลโบราณด้วยเหรอครับ ตระกูลโบราณ พ่อมาจากหลัวถง โตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย กินอีกมื้อก็วิวัฒนาการได้แล้ว หวังว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังนะ คะแนนวิวัฒนาการ 196/200 คะแนนวิวัฒนาการ 197/200 คะแนนวิวัฒนาการ 198/200 คะแนนวิวัฒนาการ 199/200 เดี๋ยวก็จะได้วิวัฒนาการได้แล้ว ฉันต้องรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของเจ้าตัวเล็กนี้ให้ดีๆ คะแนนวิวัฒนาการ 200/200 ร่างแยกกิ้งก่าทะเลได้ถึงเกณฑ์วิวัฒนาการได้แล้วกำลังจะเริ่มวิวัฒนาการ ให้ตายสิ เจ็บ เจ็บเหลือเกิน เจ็บ เฮ้อไม่คิดว่าการวิวัฒนาการจะเจ็บขนาดนี้ ให้ฉันดูพลังของแกหลังวิวัฒนาการหน่อยสิ กิ้งก่าหลังจากวิวัฒนาการแล้วมีพลังที่เหลือเชื่อจริงๆ ชื่อตัวละครเฉินชู ระดับ0ความแข็งแกร่ง 28-56 พลังจิต 16-18 พรสวรรค์ควบคุมจิตใจ คุณสมบัติ พลังภายนอกขั้นต้นค่าประสบการณ์ 10-20/1000 จิตสัมผัสขั้นต้นค่าประสบการณ์ 10-20/1000 ทักษะฝ่ามือ 8 ทิศ ขั้นต้นค่าประสบการณ์ 48/100 เหยียบย่ำเมคาขั้นกลางค่าประสบการณ์ 66/100 กระโดดเตะขั้นต้นค่าประสบการณ์ 39/100 ร่างแยกกิ้งก่าทะเลวิวัฒนาการ1ครั้งคะแนนวิวัฒนาการ 0/1000 ไม่คิดเลยว่าการที่ร่างแยกวิวัฒนาการความแข็งแกร่งคุณสมบัติของร่างกายจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าโดยตรงไม่รู้เลยแฮะว่าการเพิ่มขึ้นนี้เป็นเพราะพลังของฉันตอนนี้ยังอ่อนแออยู่เลยเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าหรือว่าทุกครั้งร่างแยกวิวัฒนาการพละกำลังของร่างกายจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่ากันแน่ถ้าเป็นอย่างแรกความแข็งแกร่งในช่วงแรกก็จะมีความเร็วในการเพิ่มขึ้นที่ดีแต่ถ้าเป็นอย่างหลังก็ค่อนข้างน่ากลัวหน่อยตอนนี้ถ้าประเมินตามระดับการฝึกยุทธโบราณฉันคงเริ่มเข้าสู่ระดับมืดแล้วการเปิดใช้งานคุณสมบัติสามารถปล่อยพลังภายนอกออกมาได้งั้นตอนนี้ฉันก็กลายเป็นยอดฝีมือไปแล้วนะสิแต่การฝึกฝนได้ค่าประสบการณ์ทักษะวันละ100คะแนนก็เป็นขีดจำกัดแล้วเนื่องจากเป็นการเสริมในระดับเดียวกันถ้าอยากจะเพิ่มพลังของร่างกายหลักก็ต้องอาศัยกิ้งก่าทะเลเท่านั้นสินะกิ้งก่าทะเลก็สามารถปล่อยพลังภายนอกของร่างกายหลักได้ด้วยเหรอเนี่ย มีอะไรครับ ไอ้หนุ่มนี่มันเป็นตัวอะไรกัน มันทำให้ฉันรู้สึกว่ามันสามารถบีบฉันให้ตายไปได้ทุกเมื่อเลยก็คือว่าช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าชั้นบนค่อนข้างดังเลยขึ้นมาดูหน่อยนะห้องนายกำลังต่อเติมหรอ โทษทีครับบ้านผมไม่ได้ต่อเติมหรอกครับแค่ช่วงนี้ผมกำลังฝึกฝนไม่คิดว่าจะรบกวนคุณด้วย ฝึกฝน บ้านไหนเขาฝึกฝนเหมือนแผ่นดินไหวกันล่ะเฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่ได้รบกวนหรอกแต่ว่าน้องชายนายลองเปลี่ยนวิธีการฝึกฝนดูไหม อย่างเช่นลองเปลี่ยนเป็นแบบที่เสียงเบากว่านี้หน่อยนะได้ครับขอโทษจริงๆครับต่อไปนี้ผมจะเปลี่ยนวิธีการฝึกฝนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนที่3ร่างแยกกิ้งก่าทะเลตัวใหญ่เกินไปแล้วน่าจะไม่เหมาะที่จะเลี้ยงไว้ในบ้านคงถึงเวลาที่ต้องส่งร่างแยกกิ้งก่าทะเลลงทะเลแล้วสินะ ถึงแล้ว เปิดใช้จิตสัมผัส ตอนนี้จิตสัมผัสสามารถครอบคลุมพื้นที่รัศมี 10 เมตรรอบตัวได้ ปลาตัวนี้มีตั้ง5ตาเลยเหรอเนี่ย งั้นก็เลือกมันเป็นเหยื่อตัวแรกของวันนี้แล้วกัน ร่างแยกของคุณได้รับคะแนนวิวัฒนาการ 10 คะแนนจากการกินปลาที่กลายพันธุ์ ความแข็งแกร่งของคุณบวก1หลังจากวิวัฒนาการอาหารธรรมดาแม้จะกินอิ่มก็ให้คะแนนวิวัฒนาการได้แค่1คะแนน แต่ปลาที่กลายพันธุ์กลับให้ได้ถึง10คะแนน ในทะเลมีสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์แบบนี้ปรากฏขึ้นเต็มไปหมด รวมกับข่าวล่าสุดโลกดูเหมือนจะไม่สงบสุขแล้วสินะ แจ้งเตือนวันนี้ร่างแยกได้รับคะแนนวิวัฒนาการเต็ม100คะแนนแล้วไม่สามารถรับได้อีก ในมุมมองของมนุษย์นั้นก้นทะเลในเวลากลางคืนนั้นเย็นเยือกและมืดมิด แต่ในสายตาของร่างแยกกิ้งก่าทะเลก้นทะเลในตอนนี้กลับมีสีสันสดใส ในฐานะสิ่งมีชีวิตสะเทินน้ำสะเทินบกกิ้งก่าทะเลแม้จะสามารถอยู่ในน้ำได้เป็นเวลานานแต่เนื่องจากไม่มีเหงือกมันก็ต้องหายใจด้วยปอดอยู่ดี เพราะงั้นต้องขึ้นฝั่งเพื่อหายใจเป็นระยะ ที่นี่ดูดีทีเดียวในร่างแยกกิ้งก่าทะเลพักผ่อนที่นี่ดีกว่าแฮะ ฮ่าร่างแยกกิ้งก่าทะเลได้พักผ่อนเรียบร้อยคราวนี้ถึงเวลาฉันกลับบ้าน ที่นี่มีคนอาศัยอยู่ด้วยเหรอ ช่วยด้วย การฝึกยุทธควรซ่อนอาวุธไว้ในตัวรอเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยใช้ดีกว่าแฮะ รถคันนั้นไปแล้วเหรอ ไปแล้วล่ะ ดีแล้วที่ไปแล้ว อยู่นิ่งๆสิวะ แกมัวทำอะไรอยู่ฉันบอกให้แกคอยดูเธอไม่ใช่เหรอผ้าที่ปิดปากหลุดยังไม่รู้ตัวอีก ลูกพี่ครับท้องฟ้ามืดมนขนาดนี้ผมจะไปเห็นได้ยังไงตอนลากเธอมานะครับ จงอยู่นิ่งๆซะไม่งั้นวันนี้ฉันจะให้พวกมันได้สนุกกัน ลักพาตัวหรือว่าค้ามนุษย์ ผู้ชาย3คน2คนมีมีดติดตัว คุณจะจัดการพวกมันให้เสร็จภายใน1นาที เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อตัวประกัน อ้าว ไอ้เวนเอ้ย ลูกพี่ไปก่อนเถอะวิถีหมัดราชาเว่หนิงฟูโปรดชี้แนะ วิชาฝ่ามือ8ทิศเฉินชู ตอนที่4ชานเมือง วิถีหมัดราชาเว่ท่าแรกพุ่งชน วิถีหมัดราชาเย่ท่าสองม้าคู่พุ่งชน สุดยอด ฝ่ามือแปดทิศพึ่งพาภูเขาเหล็ก แคกน่าสนใจดีแฮะ ไม่คิดว่าการลงเขาครั้งนี้จะได้เจอผู้สืบทอดวิชาแปดทิศที่แท้จริงด้วย วิชาแปดทิศพึ่งพาภูเขาเหล็กสมคำร่ำลือจริงๆ แต่น่าเสียดาย น่าเสียดายหมายความว่าไง ไม่คิดว่าไอ้พวกอันธพาล จะสามารถใช้วิถีหมัดราชาเย่ได้อย่างเชี่ยวชาญ น่าเสียดายมรดกที่แท้จริงของราชาเย่จริงๆ กลับนำมาใช้ในทางที่ผิดซะได้ อย่างแกจะไปเข้าใจอะไรวะไอเด็กน้อยยังไม่โต พอฉันลงจากเขาถึงได้รู้ว่าโลกนี้มัน หัวเราะเยาะคนจนแต่ไม่หัวเราะเยาะโสเภณี การต่อสู้ของนักรบมันอันตรายจริงๆ ความกดดันที่เขามอบให้มากกว่าพวกนักเลง10 กว่าคนรวมกันซะอีก แต่น่าเสียดายที่ฉันควบคุมพลังตัวเองได้ไม่ดีพอ พวกนั้นคงรอดยากแล้วล่ะ ต่อไปต้องหาวิธีฝึกฝนการควบคุมพลังของตัวเองให้ดีขึ้น อย่ากลัวไปเลยไม่เป็นไรแล้วครับ ค่ะขอบคุณค่ะ เอาล่ะหยุดร้องไห้ได้แล้ว พอผมไปคุณก็โทรแจ้งตำรวจได้เลยนะครับ แต่ช่วยอะไรผมอย่างหนึ่งได้ไหม ถ้าตำรวจถามก็บอกไปว่าเห็นหน้าผมไม่ชัดได้ไหมครับ พยักหน้า ฉันจะไม่บอกใครหรอก10 นาทีต่อมา อย่าขยับยกมือขึ้น นี่ ท่านรองคะนี่คือข้อมูลที่คุณต้องการค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักความมั่นคงบ้านเมือง กวนฉิง ที่ทำการรองผู้อำนวยการสำนักความมั่นคงบ้านเมือง พบรอยเท้าชัดเจนบนประตูที่พังจากระดับความบุบและแกนประตูที่หักแสดงว่าถูกเตะกระเด็นไป 3 เมตร แรงเตะอย่างน้อย 1,000 กิโลกรัมค่ะ จนสองคนที่ตายอีกคนหนึ่งสมองกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงกลายเป็นคนเสียสติไปแล้ว ตามที่หลินลั่วอย่าบอกคนคนนั้นสามารถสวมหน้ากากในตอนกลางคืน เลยไม่เห็นหน้าตาของคนที่ช่วยเธอไว้ เป็นไปไม่ได้แชมป์มวยที่เก่งที่สุดค่าพลังในเครื่องวัดยังได้แค่ 800 กิโลกรัมเองรองผู้อำนวยการสำนักความมั่นคงของบ้านเมือง การต่อสู้ในชีวิตประจำวันไม่มีทางที่จะใช้พลังขนาดนั้นได้หรอก พลังของเขาเกินกว่ามนุษย์ธรรมดาแต่ ช่วงนี้มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆ พายุกำลังจะมา ลูกพี่คุณเพิ่งได้เงินมาก็เอาเงินล้านไปซื้อผู้หญิงจากหัวหน้ากวงโถหูแล้ว มันไม่สิ้นเปลืองเกินไปหรอครับ ใช่แล้ว เราต้องใช้เวลานานมากกว่าจะกู้ซากเรือได้ แถมยังได้เงินแค่2 ล้านกว่าเอง พวกแกมันโง่ รู้ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ถ้าได้เธอมาเงินทองก็จะไหลมาเทมา จริงเหรอลูกพี่ แล้วเรื่องบริษัทจัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหม สบายใจได้เลยลูกพี่2-3 วันนี้ผมจัดการบริษัทขนส่งเรียบร้อยแล้ว และเช่าออฟฟิศในตึกหรูตามที่คุณสั่งแล้วด้วย นอกจากนั้นผมยังทำตามที่คุณสั่งให้บริษัทจัดหางานหาเลขาที่สวยๆและพนักงานต้อนรับมาให้ รับรองว่าคุณจะต้องพอใจแน่นอน ด้วยพลังเหนือมนุษย์การหายใจใต้น้ำที่ฉันมี แค่รู้ตำแหน่งซากเรือก็เอาสมบัติขึ้นมาได้ทั้งลำ ไม่ว่าจะอยากได้เงินเท่าไหร่ก็ย่อมได้ พวกแกก็จะได้กินได้ใช้อยู่ดีไปด้วยกัน ตอนที่ 5 คนเจ้าชู้มีเยอะแยะ แต่บ้าขนาดนี้ฉันยังไม่เคยเห็นเลยนะ ก็ดีจริงๆ แต่อายุคนแบบแกคงไม่ยืนยาวหรอก เป็นไปไม่ได้ ลูกพี่มีพลังเหนือมนุษย์แล้ว พลังและความเร็วก็เพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า ต่อสู้กับคน5 คนได้สบายๆเลยนะ ไม่หนีแล้วรีบหนีแล้ว แกทำอะไรนะมองมาที่ฉันสิ ฉันจะลองใช้พลังควบคุมจิตใจดู นายชื่ออะไร ทำอาชีพอะไร ผมชื่อจางฉางโฉเป็นเจ้าของเรือลำใหญ่ทำธุรกิจลักลอบขนส่ง เมื่อเดือนก่อนผมได้พลังเหนือมนุษย์การหายใจใต้น้ำมา การควบคุมจิตใจใช้ได้ดีเลยแฮะ ตอนนี้เขาเหมือนหุ่นเชิดที่ฉันควบคุมอยู่ ผมดำน้ำไปหาซากเรือแล้วก็เอาสมบัติไปขายให้พวกเศรษฐีรุ่นใหม่เพื่อแลกกับเงิน นี่คือค่าตอบแทนสำหรับการทำงานให้ฉันยกเลิกการควบคุมจิตใจ เจ้านายเกิดอะไรขึ้นกับมือของผม นายทำมือตัวเองหักเองนั่นแหละ เข้าใจแล้วครับเจ้านาย การควบคุมจิตใจของฉันส่งผลต่อการตัดสินใจของเขาแล้ว นายขึ้นเรือไปก่อนเถอะ ฉันจะปล่อยสุกสองคนนั้นแล้วค่อยตามไป ครับเจ้านาย กิ้งก่ายักษ์ของฉันโตไม่เหมือนใครถ้าไม่มีอาหาร จางเฉาโชมีเรือและร่วมมือกับพวกเศรษฐีรุ่นใหม่งั้นก็สามารถใช้บริษัทของเขาทำมาหากินเลี้ยงกิ้งก่ายักษ์ได้ ผลของการควบคุมจิตใจมันช่างน่าทึ่งจริงๆ แต่การควบคุมจิตใจของจางโฉโฉนั้นค่อนข้างกินแรง แต่การควบคุมพวกนั้นมันง่ายมาก ดูเหมือนว่าการควบคุมจิตใจจะใช้ได้ผลกับคนที่จิตใจอ่อนแอเท่านั้นสินะ ลูกพี่จางเขาเป็นใครกันงั้นหรอ เขาเป็นเจ้านายฉันต่อไปนี้ให้เคารพเขาด้วย เจ้านาย ไปเตรียมสัญญาโอนกรรมสิทธิ์มา ต่อไปนี้ เรือลำนี้จะเป็นของเจ้านาย เจ้านายครับสัญญาพร้อมแล้ว สัญญาโอนกรรมสิทธิ์เรือประมงทะเล ซื่อเหยียนพรุ่งนี้ไปรอฉันที่สำนักงานนะ ส่วนจางฉางโฉนายได้รับบาดเจ็บไปโรงพยาบาลกับฉันเถอะ ครับเจ้านาย วันรุ่นขึ้น มหาสมุทรคือสวรรค์มีอาหารไม่รู้จบ คะแนนวิวัฒนาการบวก 5 ความแข็งแกร่งบวก 0.5 ห้องออกกำลังกาย การเพิ่มพลังไม่ควรพึ่งพาแต่ร่างแยกกิ้งก่าทะเล แต่ควรพึ่งพาการฝึกฝนของตัวเองด้วย หลังจากการต่อสู้2 ครั้งฉันรู้สึกได้ว่าการควบคุมพลังงานของฉันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ถ้ำพลังงานที่ดูดซับจะถูกย่อยระหว่างการฝึกฝน คะแนนวิวัฒนาการบวก 6 ขั้นตอนการโอนกรรมสิทธิ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่บ้านทั้งวันคะแนนวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นเกือบ 90 แน่ แถมยังตัวโตขึ้นอีก 20 เซนติเมตร เจ้านายเดินทางปลอดภัยครับ พรุ่งนี้คงถึงเวลาที่กิ้งก่ายักษ์จะต้องลงสู่ทะเลลึกแล้วล่ะ และโลกนี้ไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียวที่มีพลังเหนือมนุษย์ รวมถึงสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักที่ปรากฏในทะเล ฉันควรเพิ่มพลังให้เร็วที่สุด ช่วงนี้ปลาหายากจับไม่ค่อยได้เลยแฮะ คงมีพวกตัวใหญ่ๆมาอาจจะเป็นฉลาม ฉลามมักจะมาเป็นฝูงแม้แต่วาฬเพชฌฆาตก็ต้องหลบไป คะแนนวิวัฒนาการบวก 10 ฉลามขาวเนื้อนุ่มจริงๆ ร่างแยกของคุณถึงเกณฑ์วิวัฒนาการแล้วต้องการวิวัฒนาการหรือไม่ ครั้งนี้สามารถเลือกเองได้หรอ ตกลง ในขณะเดียวกัน ห้องออกกำลังกาย ชื่อตัวละครเฉินชูระดับ1ความแข็งแกร่ง 130 พลังจิต 38 พรสวรรค์ควบคุมจิตใจ คุณสมบัติ พลังภายนอก ขั้นต้น ค่าประสบการณ์ 280/1000 ทักษะฝ่ามือ 8 ทิศขั้นกลางค่าประสบการณ์ 370/1000 เหยียบย่ำเมคาขั้นกลางค่าประสบการณ์ 290/1000 กระโดดเตะขั้นต้นค่าประสบการณ์ 390/1000 ร่างแยกกิ้งก่าหนามเกล็ดสัตว์อสูรแรกเกิดกำลังพยายามวิวัฒนาการสู่เจ้าสัตว์อสูร สัตว์อสูรแรกเกิดกำลังพยายามวิวัฒนาการสู่เจ้าสัตว์อสูร วิวัฒนาการ 2 ครั้ง คะแนนวิวัฒนาการ 0/5,000 ความสามารถความเข้าใจกันได้กับธาตุน้ำ ฉันทะลุขีดจำกัดแล้วตอนนี้ร่างกายของฉันแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาถึง 13 เท่า พลังของฉันถึงระดับมืดของการฝึกยุทธโบราณแล้ว หลังวิวัฒนาการร่างกายไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าก็คงเป็นเพราะพื้นฐานของฉันแย่มากในครั้งก่อนละนะ วิวัฒนาการ 2 ครั้ง คะแนนวิวัฒนาการ 0/5,000 ความสามารถความเข้ากันได้กับธาตุน้ำ แต่ความเข้ากันได้กับธาตุน้ำมีอะไรบ้าง อ่ะตัวโตขึ้นมากความหนาแน่นของตระกูลก็เพิ่มขึ้นได้หลายเท่าน้ำหนักเกิน 4-5 ตันแล้ว พลังเพิ่มขึ้นเป็น2เท่ากรงเล็บแข็งแกร่งเหมือนเหล็ก พลังระเบิดก็แรงขึ้นด้วย ความเร็วในการล่องเรือของฉันถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วนี้ล่องเร็วกว่าเรือขนาดใหญ่อีกนะเนี่ย เวลาว่ายน้ำเสียงเบาลงแรงต้านน้อยลงคงจะเป็นผลของความเข้ากันได้กับธาตุน้ำสินะ ช่วงนี้มีใครร่วมมือกันหาสมบัติบ้าง เจ้านายยังไม่มีครับ งั้นเราก็ไปหากันเองเถอะ ข้อมูลที่ตรวจสอบเป็นอย่างไรกันบ้าง ระบุตำแหน่งซากเรือได้หลายแห่ง แต่ไม่มีลูกพี่จางที่หายไปจากใต้น้ำพวกเรา ไม่ต้องห่วงไปจัดการเลย พื้นที่น้ำตื้นในเส้นทางการค้าหลักของประเทศ Z และประเทศ H และประเทศ R ในสมัยโบราณถูกสำรวจไปเกือบหมดแล้ว แต่ในพื้นที่น้ำลึกยังมีซากเรือที่มีค่ามากมายอาศัยอยู่ ทิศตะวันออกเฉียงใต้นอกทะเล 25 กิโลเมตร พื้นที่ทะเลเหนือ หลังจากวิวัฒนาการครั้งนี้ฉันสามารถหายใจในใต้น้ำได้แล้ว ความสามารถในการรับรู้ก็เพิ่มขึ้นมาก สามารถรับรู้ได้ในรัศมี 20 กิโลเมตร พักผ่อนให้เต็มที่แล้วค่อยลงมือกันดีกว่า การฝึกฝนแยกร่างก็เพื่อความสุขในชีวิตเนี่ยนะ เกือบจะเที่ยงคืนแล้วเตรียมตัวไปให้รางวัลตัวเองหน่อยดีกว่า ถนนคนเดิน